ตอนนี้วันศุกร์ สี่โมงเย็น พอดี ตั้งใจไว้ว่าจะออกไปร้านต้นไม้ตั้งแต่สายๆแล้ว นั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ เลยยาวเลย ก็สี่โมงยังไปได้นะ เพราะว่าแดดมันยังจ้าอยู่เลย เห็นไหม นี่นะ เดี๋ยวก่อนไป เดี๋ยวให้ดูสวนก่อนนะ ก็เริ่มกลับมามี สีสันอีกแล้ว ดอกไม้ก็เริ่ม ออกดอก พวกที่ โดนตัดไปแห้งไปตอนหน้าหนาวก็เริ่มออกมาใหม่ นะคะ ก็ได้เวลา ถอนหญ้า ยังไม่ได้เริ่มถอนหญ้าเพราะว่า มันยังหนาวอยู่ แต่ว่าตอนนี้ แดดออกร้อนแล้วล่ะ ก็จะได้เริ่มถอนบ้าง แล้วก็ จะได้ซื้อดินมาใส่ เพิ่ม ก็เริ่มขึ้นนะ พวกนี้ ตัดออกไม่ได้ถอนออกแค่ตัด เพราะถ้าถอนออกมันก็จะไม่ขึ้นมาใช่ไหม ต้องตัดออก ก็จะเป็น ต้นไม้ที่เวียนกลับมา ทุกปีนะคะ โอ้ก็จะเลือก ต้นนี้เป็นต้นชบา นี่เป็นต้นที่สองแล้วที่ซื้อมา ไม่รอด เอาไปเก็บไว้ใต้ดินก็ไม่รอด เพราะว่าบ้านไม่มี ไม่มีไอเป็นห้องกระจกอะ กรีนเฮาส์อะ ก็คงไม่ซื้อแล้วเพราะแพงด้วย ต้นตั้งสิบเก้า เก้าสิบเก้าเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะไปหาต้นไม้ที่ เอามาใส่เพื่อเอามาใส่แทน ก็จะมีต้น กระถางตรงนู้นเหมือนกัน ตรงนู้นน่ะเนี่ย เป็นโป๊ยเซียน ปลูกมาได้สองปีรอด แต่ปีนี้ไม่รอดแล้ว เดี๋ยวจะไป เอาต้นไม้ที่ไม่แพงอ่ะ ที่ เวียนมาเรื่อยๆ มาใส่แทน ว่าไม่ซื้อแล้วที่เป็น เปลี่ยนทุกปี เพราะว่าตายทุกปี เสียดายตังค์ด้วย แล้วก็สงสารต้นไม้ด้วย ไม่ไหว พวกนี้ก็จะเป็นแบบที่กลับมาใหม่ เนี่ยต้นเนี้ย ก็เริ่มกลับมาใหม่ พวกนี้เป็นทิวลิป เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องตัดออกแล้ว ปีหน้าก็มาใหม่ ต้นนี้จะมีดอกสีม่วง ยังไม่ออก นี่เป็นกุหลาบ นี่นะ นี่กระถางที่เดี๋ยวจะเปลี่ยน ก็ ลิลลี่ตรงนั้นลิลลี่ ก็มีดอกออกบ้าง เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างนะ ตรงนี้ก็ออกมาแล้ว เป็นไม้ใบ ไม่มีดอก ไม้ใบก็สวย เพราะสีเขาสวย พวกนี้จะมีดอก แต่ว่าไม่รู้ว่า ดอกยังไงว่าจำไม่ได้ นะคะ ต้นกุหลาบ แล้วก็ ด้านข้าง ด้านข้างก็ขึ้นมาหมดแล้ว แต่ยังไม่มีดอก ยังไม่ได้ถอนหญ้านะ ดูรกๆหน่อยนะ ตรงนี้เป็นไฮเดรนเยีย ปีนี้ไม่รู้ดอกจะเยอะหรือเปล่า ปีแรกอะดอกเยอะ ตูมดอกสวย แต่ว่าปีปีที่แล้ว นิดเดียว คอยดูปีนี้นะ อ่า กุหลาบ ออกดอกแล้ว สีเหลือง ยังไม่ได้ถ่ายรูป ตรงนี้ก็กุหลาบเหมือนกัน นะคะ ต้นไลแลก ดอกแห้งหมดแล้วล่ะ แต่กลิ่นก็หอมๆนะ แห้งหมดแล้ว เนี่ย กลิ่นหอมแห้งหมดแล้วล่ะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีกุหลาบเหมือนกัน ดอกสีขาว กับต้นนู้นต้นข้างในดอกสีขาว ต้นนี้ดอกสีชมพูบ้างถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ต้นอันนี้จำชื่อไม่ได้ มีสองต้น ดูเหมือนจะ ดูเหมือนจะแห้งนะ แต่ไม่แห้ง เพราะมีใบเขียวขึ้นมาแล้วก็รอด แต่คงต้องใช้เวลา กว่าจะเต็ม เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะ หญ้ายังรกๆอยู่นะ เพราะยังไม่ได้เริ่มทำ ยังไม่ได้ถอนหญ้า แต่ว่า เดี๋ยวจะไปซื้อดินมาใส่ แล้วก็ค่อยๆถอนไปด้วย ตัวนี้ จำชื่อไม่ได้อะ มีตรงนั้นยิ่งรกเลยเห็นไหม รกมากๆ ต้นนั้นน่ะมีดอกสีเหลือง ต้นนี้ก็มีดอก ต้นนี้ก็มี แต่ว่าดอกเขาออกไปแล้ว ดอกเขาออกตอนอากาศเย็น ต้นนี้ ก็มีดอกออกไปแล้วเหมือนกัน เป็นดอกสีม่วง ก็มาด้านข้าง ต้นนี้ก็มีดอก พวกนี้จะเป็นต้นที่ออกดอกตอนอากาศเย็นฤดูสปริง รกนะยังรกอยู่ แล้วก็ยังไม่เสร็จ ต้องไปซื้อหินมาใส่เพิ่ม ต้นนี้เขาเรียกว่าอาซิเลีย ดอกยังบานไม่เต็มต้น ดอกเยอะเลยเห็นไหมต้นนี้เหมือนต้นหน้าบ้านเลย ต้นใหญ่เนี่ยเสียดายเหมือนกันอะไม่น่าตัดเลยอะว่าตัดกิ่งไป เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันรก แต่เสียดาย ถ้าไม่ตัดมันก็ล่มมาเนอะตรงเนี้ย แล้วก็ทิวลิปเหี่ยวมาแล้ว ปีนี้ทิวลิปไม่บานไม่ไม่เต็มที่ บางต้นยังไม่ทันบานเลยแค่ตุ่มๆแห้งไปแล้ว เพราะมันแดดมันร้อน โอเค เอาล่ะ งั้นออกเดินทางไปซื้อต้นไม้กับดินกันดีกว่าเนอะ